Hello สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีนะครับ วันนี้กุ้งจะมาเสนอวิธีการนะฮะ how to ง่ายๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วผิวพรรณสดใสดูไม่โทรมเลยนะฮะเป็น 5 ทางลัดง่ายๆเลยนะที่ทุกคนเนี่ยสามารถทำตามได้นะฮะแล้วก็ได้ผลจริงๆนะฮะกุ้งพิสูจน์มากับตัวเองแล้วนะฮะจะมาแนะนำให้ดูกันนะฮะโอเคไปดูกันเลยทีละข้อจ้า คนเราเนี่ยนะฮะเวลานอนดึกหรือว่านอนไม่พอเนี่ยมันจะฟ้องมาเลยนะที่หน้าเนี่ยนะฮะมันจะขึ้นมาเลยว่าอาการมันจะฟ้องเลยนะฮะใต้ตาก็จะดำจะคล้ำจะเหี่ยวจะย่นนะฮะแล้วก็เวลายิ้มเนี่ยผิวมันจะดูแห้งดูมีริ้วรอยมากกว่าเดิมนะฮะแล้วก็บางคนก็แบบหน้ามันไปเลยก็มีนะฮะเกิดจากอาการ dehydration หรือว่าอาการขาดน้ำนั่นเองนะฮะแล้วก็เวลาเรานอนดึกเนี่ยฮอร์โมนบางตัวเนี่ยเขาก็จะหลั่งผิดปกติทำให้ผิวเราเนี่ยเก็บความชุ่มชื่นไม่อยู่ เก็บไม่อยู่แปลว่าน้ำมันระเหยออกจากผิวเราได้นะฮะปกติผิวคนเราเนี่ยจะมีน้ำเก็บเอาไว้ได้แต่ว่าพอผิวแบบแปรปรวน error หรือว่าไม่สมดุลนะฮะจากการนอนดึกก็ดีหรือว่าใช้ชีวิตแบบเสียสมดุลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเราต้องเติมน้ำให้ผิวในระดับแบบล้ำลึกเลยนะฮะมาสหน้าไปเลยนะฮะข้อแรกมาสหน้าไปเลยมาสแผ่นมาสเจลมาสครีมมาสเข้าไปเลยนะฮะพอกเข้าไปเลยนะฮะเพื่อเป็นการเติมสารอาหาร nutrient เนี่ยให้ผิวพรรณโดยตรงนะฮะผิวหน้าโดยตรงเลยเนี่ยก่อนนอนนะฮะพอกไปเลยนะฮะตัวอย่างที่คุณแนะนำนะฮะก็จะเป็นในกลุ่มของเป็นมาสที่มีคำว่า intensive เพราะว่าคำว่า intensive เนี่ยจะแปลว่ามีสารอาหารเข้มข้นพิเศษนะฮะเหมาะกับการแบบเอาไว้เหมือนโดบผิวว่าให้ผิวแบบตื่นขึ้นมาแล้วไม่โทรมนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งคำเลยเป็น keyword ที่ต้องจำเลยว่าต้องซื้อตัวที่มีคำว่า intensive แล้วก็ถ้ามีคำว่า hydro หรือ hydrating เนี่ยควบคู่มาด้วยแล้วก็แปลว่าอะไรฮะเป็นการเติมน้ำขั้นล้ำลึกเลยอันนี้เนี่ยเหมาะเลยนะสำหรับการโดบหรือว่าเติมพลังให้ผิวนะฮะเติมน้ำให้ผิวเนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บมันจะแบบสดใสมันจะ fresh มันจะแบบมีประกายผิวแล้วก็ดูไม่โทรมเลยนะฮะลองเลือกกันดูนะฮะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะยี่ห้ออะไรก็ได้ที่คุณมีนั่นแหละแต่ว่าให้เลือกตัวที่เป็นเติมน้ำให้ผิวเลือกที่เป็น hydration hydrating aqua นะฮะหรือว่า intensive rich อะไรอย่างเงี้ยนะฮะลองดูข้อ2นะฮะถ้ารู้สึกว่ามาสผิวแล้วเนี่ยยังรู้สึกแบบยังแห้งอยู่ยังไม่เพียงพอเนี่ยก็ลองแบบครีมที่แบบมีสารสกัดพวกสาหร่ายทะเลนะฮะหรือจะเป็นพวกไข่มุกหรือจะเป็นโปรตีนจากท้องทะเลเนี่ยเพราะว่าในทะเลเนี่ยเชื่อไหมว่าใต้ทะเลเนี่ยเขาจะมีแบบสารอาหารเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นพวกกรดอะมิโนนะฮะโปรตีนนะฮะเกลือแร่ต่างๆนะฮะอยู่สะสมในพวกสาหร่ายทะเลหรือว่าตามพืชในท้องทะเลเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแบรนด์แบบ La Mer นะฮะ The Cream La Mer ตัวเนี้ยก็คือเป็นตัวที่ช่วยนะฮะฟื้นฟูผิวระดับลึกหรือมองหามอยเจอไรเซอร์ที่เป็นเซรั่มผสมลงไปเลยในครีมนะฮะอย่างตัวนี้นะฮะ Grande นะฮะ Serum in Cream ก็จะเป็นครีมที่มีเซรั่มอยู่ในนี้เลยไม่ต้องแบบเสียเวลาคือบางคนเนี่ยกว่าจะนอนได้นะฮะพี่ท่านล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็ต้องเช็ดโทนเนอร์แล้วก็ต้องโลชั่นปุ๊บก็ emulsion เสร็จยังไม่พอนะฮะลงเซรั่มต่อ เฮ้ยก่อนเซรั่มต้องมีอะไร pre serum pre essence นะฮะโอ้ยตายแล้ว8ขั้นตอนกว่าจะนอนได้ประมาณนี้นะฮะก็รวบรัดตัดตอนมาใช้ครีมที่มีเซรั่มในกระปุกเลยดีกว่านะฮะก็เป็นเซรั่ม in cream ตัวที่เป็นสูตรเนี่ยใกล้เคียงกับลาแมมากเลยเพราะว่ามีสาหร่ายทะเลหมักบ่มเหมือนกันนะฮะเทียบเคียงกันได้เลยนะฮะตักขึ้นมาช้อนหนึ่งนะฮะหรือว่าเท่าเม็ดเชอร์รี่เนี่ยแล้วก็ warm นะฮะแล้วก็แปะทั่วใบหน้าแบบนี้นะฮะครีมหรือว่าสารอาหารต่างๆมันก็จะซึมทะลุเข้าไปแบบตามชั้นผิวโอ้โหเข้าไปลึกเลยนะฮะทีนี้แหละก็จะตื่นขึ้นมาไม่โทรมแน่นอนนะเพราะผิวได้รับอาหารเต็มที่เลยนะฮะทีนี้ผิวหน้าไปแล้วเนาะชุ่มชื่นเติมน้ำอิ่มน้ำเปล่งปลั่งได้รับสารอาหารเต็มที่แล้วแล้วตัวล่ะคะฮัลโหล <laughs> หน้าเด้งมากหน้าขาวมากแต่ว่าตัวดำนะฮะตัวแบบว่าแห้งกร้านมีรอยแตกลายงาโอ้ยไม่สวยเลยนะฮะทำยังไงไม่ให้โทรมนะฮะก่อนนอนนะให้เลือกใช้เป็นพวกสบู่เหลวที่มีส่วนผสมของดอกลาเวนเดอร์ก็ดูที่ฉลากหรือว่าดูที่ขวดนะเขียนไว้เลยว่าลาเวนเดอร์ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ช่วยให้คนเราเนี่ยหลับลึกนะฮะเขามีสารสำคัญที่ไปกระตุ้นต่อมในสมองเราเนี่ยให้แบบเหมือนแบบเขาเรียกนะเป็น aromatherapy นะฮะให้คนเราเนี่ยหลับฝันดีไหมไม่รู้รู้แต่ว่าหลับดีขึ้นหลับลึกขึ้นทำให้แบบตื่นขึ้นมาแล้วไม่โทรมไม่เพลียเพราะว่าสมองได้รับการพักผ่อนเต็มที่นะฮะนอนดีนอนลึกหลับลึกหลับดีนะฮะเขาเรียกนอนเต็มอิ่มนะฮะถ้าโลชั่นก็จะเป็นสูตรที่มีคำว่า overnight มีคำว่า overnight คือจะช่วยฟื้นฟู repair ผิวเนี่ยข้ามคืนเลยนะฮะช่วยทั้ง restore คือซ่อมนะฮะ renew คือผลัดเซลล์ผิวใหม่เนี่ยเป็น moisturizer ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อให้ใช้ตอนกลางคืนเท่านั้นเป็นเหมือน night cream นะฮะแต่เป็นนี้เป็น night lotion ทาตัวตอนกลางคืนพอกเอาไว้เลยนะฮะทาแบบ2ครั้งก็ได้ครั้งแรกซึมแล้วครั้งที่2ปั๊มอีกแล้วก็ทาซ้ำลงไปเนี่ยเป็นการเหมือนพอกตัวนะฮะตื่นเช้ามาปุ๊บผิวตัวเราก็จะไม่โทรมไม่แห้งไม่กร้านไม่หยาบแน่นอนนะจะชุ่มชื่นและนุ่มเนียนมากเลยนะฮะและมาที่ข้อสุดท้ายนะฮะขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเราให้อาหารผิวพรรณจากภายนอกสู่ภายในไปแล้วนะฮะบางท่านบอกว่าอ้าวแล้วข้างในล่ะเพราะบางคนก็ได้ยินมาว่าคนเราเนี่ยควรจะสวยจากภายในมาหาภายนอกใช่ไหมฮะก็นี่เลยนะฮะกินพวก amino acid นะฮะอย่างเช่น BannerProtein ตัวนี้เพราะว่ามี amino acid 18 ชนิดเลยนะฮะโอ้เยอะมากซึ่งเป็น amino acid ซึ่งร่างกายเราเนี่ยต้องการมากเลยในการเอาไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็นะฮะเป็นการเติมสารอาหารให้ร่างกายนะในกรณีที่แบบเราทำงานหนักนะฮะเหนื่อยเพลียอ่อนล้านะฮะทำงานมาทั้งวันเนี่ยทานเข้าไปนะฮะเติมเต็มสารอาหารให้ร่างกายเราเนี่ยนะฮะให้แบบว่าไม่โทรมตื่นขึ้นมาหน้าก็จะดูสดใสดูไม่โทรมเลยนะฮะอันนี้แหละเป็นการบำรุงจากภายในอย่างแท้จริงนะฮะควบคู่ไปกับการดูแลภายนอกนะฮะทั้งภายในทั้งภายนอกเนี่ยทำคู่กันเป็นการดูแลแบบองค์รวมนะฮะแค่นี้เองหน้าเราก็จะดูเป๊ะขึ้นแล้วก็ดูสดใสดูแบบ active กระฉับกระเฉงมีพลังงานมี energy ในการทำงานนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะทำก่อนนอนนะตอนกลางคืนนะก่อนนอนนะตื่นเช้ามารับรองว่าไม่เพลียแล้วก็หน้าสดใสไม่โทรมแน่นอนนะฮะเรียกได้ว่าพร้อมทุกเช้านะฮะสดชื่นไม่เพลียเลยนะฮะลองดูแล้วกันนะสำหรับตัวที่กุ้งแนะนำไปแต่ละตัวนะฮะไปลองกันดูนะฮะว่าได้ผลมากแค่ไหนก็ลองมาคุยกับกุ้งได้นะฮะหลังจากที่ทำไปแล้วนะโอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย